นี่เลยได้ข่าวว่าที่ใกล้ๆกรุงเทพครับมีสนามจักรยาน pump track เจ๋งๆอยู่ที่หนึ่งครับแถวๆนครชัยศรีเดี๋ยว วันนี้อาจจะไปลองกันว่าเป็นยังไงแต่ว่า ก่อนอื่น ต้องฝ่ารถติดไปก่อน โอ้ย
อ่ะครับผมวันนี้เรามาดูสนามไรเดอร์ปาร์คนครชัยศรีครับ
มีชื่อยัง ไหนพี่ดูพี่ดูพาผมชมหน่อยพี่
นี่ครับเนี่ยนี่ครับเนี่ยครับตรงนี้ครับ สนามเด็กครับ วนซ้ายครับสนามเด็กเด็กเล่นครับ
อ๋อซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เด็กเด็กเด็กสำหรับเด็กเล็กๆแปดขวบ
อ๋อให้วอร์มก่อน อ๋อ
สนามเด็กหรือว่า
องศาเลย smooth smooth หน่อยพี่
ใช่ตรงนี้ครับปึ๊บ
ส่วนส่วน
ครับอ่าครับ
ผู้ใหญ่ก็ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ผู้ใหญ่ก็วิ่งไลน์นี้ครับ
เจ้าของสนามตัวจริงป่ะนี่ มาทุกวันเลย
นี่อันนี้ก็สายผู้ใหญ่
โอ้โหนี่เป็น double ก็คือถ้าความเร็วพอข้าม double ได้เลย
ก็อาจารย์แดงก็โดดปุ๊บสองลูกสองลูกหมดเลยครับ
double เลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยโห
ใช่
โห
ครับดูรอบนี้ครับ
ผิวผิว track เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับ
สไตล์สไตล์เป็นไงพี่
เม็ดเล็กครับนุ่ม
นุ่มลื่นใช่ไหมองศาองศาการรีดอะพี่
องศาโอเคครับ
เวลาเราปั๊มนี่โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นไว้โดด
ครับ
dirt ใช่ไหมครับไว้โดด dirt ใช่ไหมพี่
อันนี้โดดครับนี่ครับปล่อยไปตรงนู้นครับเดี๋ยวคือตัวนี้ยังทำไม่เสร็จครับเดี๋ยวก็จะทำเป็นไอ้นี่ เป็นแรมปล่อยครับอันนี้คือลายลายง่ายครับตรงกลาง ใช่ไหมเหมือน
อ๋อเป็นเอาไว้ไว้ซ้อมไว้ฝึกมือ
อาเท ได้ฝึกมืออันนี้ก็ มือกลางหน่อยครับจะเป็นสามลูกติด สองสาม
อันนี้พี่ตู่ลองโดดยังพี่
จบแล้วครับ
คือมันมันพอดีไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหม
ก็พอดีหมดเลยสามลูก
อ๋อแต่แต่ก็คือตอนนั้นโดดเอียงเลี้ยวนิดนึงโดดเอียงเลี้ยวนิดนึงหรือว่าตรงก็ได้ ลูกสาม
อันไหนครับ ก็ตรงไปเลยครับ
เราเอียงเลี้ยวต้องเข้าแบงค์ไหมหรือตรงเลยก็ได้แล้วแต่สะดวก
อ๋อคือส่วนใหญ่พี่จะตรงไปแต่ก็ ตรงนู้นเลย
อ๋อ
อ้าวนี่ครับเจ้าของสนามครับ
ครับนี่พี่เดีย
นี่ครับไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับไม่
พี่เดียพี่เดียซูมซูม ซูม
สวัสดีครับไม่
ผมนึกว่าพี่ตู่เจ้าของสนามพี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้ว
มาทุกวันเลย โอ้โห
ครับใกล้เคียงแล้ว
สนามเจ๋งมากครับ
ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับครับผม
โอ้พี่พี่เดียครับ
Rider Park ศรีนครชัยศรีครับ
เอามีชื่อแล้วเป็นไรเดอร์พาร์คไป สี
Rider Park ครับผม
มี S ด้วยมี
ไรเดอร์พาร์คนครศรี
S ด้วย
ตั้งเบสยังพี่คนได้มาดู ยังไม่ใช่พี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ยังยังครับเดี๋ยวมาแล้วไม่พร้อมห้องน้ำยังไม่เสร็จเลยครับพอดีเดี๋ยวมีน้องใครเอาแฟนมาก็ไม่มีที่ปัสสาวะไงแต่เดี๋ยวมีไฟสปอตไลท์กลางคืนเล่นแล้วครับเนี่ยตั้งเสาแล้ว
อ๋อแต่
ไฟเข้าสี่ห้าวันนี้แล้วก็จะเปิดถึงกลางคืนครับเปิดตั้งแต่ช่วงช่วงตั้งแต่เย็นๆเนี่ยครับ
เล่นช่วงเย็นก็หรูแล้วพี่ อ๋อสบายสบายสี่ห้าโมง
สบายถึงสามสี่ทุ่มนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็จะถึงเที่ยงคืนด้วย
อ๋อไม่ร้อนด้วย อืม
อือฮึเดี๋ยวจะมีป้ายแล้วครับเดี๋ยวขึ้นป้ายพอพร้อมอีกนิดนึงจะขึ้นป้ายทุกอย่างจะเตรียมพร้อมให้ห้องน้ำเสร็จร้านกาแฟเริ่มมาแล้ว
งงงงงานเข้า
ให้คนมีที่นั่งได้พักผ่อน ครับแล้วก็จะได้ดูแฟนหรือว่ามีพาลูกมาจะมีที่ที่นั่งห้องน้ำใช้
แล้วแล้วไอโซนเนี่ยที่กั้นอยู่ทำเพิ่มเติมไหมครับหรือไงพี่
โซนนี้คือโซนที่เป็นสำหรับลาย mountain bike ครับ
คอสคอสคอส
cross ครับ
อ๋อเป็นเล็กๆปั่นเล่นปั่นเอาทักษะใช่ไหมพี่
ฝึก ใช่ครับปั่นเล่นแล้วก็ ลงฝึกทักษะแต่ว่าอนาคตถ้าดูเสียงตอบรับว่าถ้าคนชอบ pump track มากเราก็จะถมแล้วก็ทำเป็นเป็น dirt เป็น
ค่อยขยายอ๋อ
dirt pump track แล้วก็มี race
อารมณ์ประมาณประมาณนี้เลยนะพี่
อารมณ์คงโหดกันนี้ครับ
อ๋ออันนี้ตรงเนี้ยฝึกกันเก่งแล้วตรงนู้นก็เอาตัวจริงเลย
ฮะตรงนี้แค่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามตรงนั้นจะเป็นเลเวลสี่เลเวลห้าไปเลยครับ
เอายากไปเลยใช่ไหมครับ
เป็น dirt ใช่ครับแต่ว่าในระดับพวกโปรครับ เราก็มีหลายๆอย่างเพราะคุณฝึกตรงนี้แล้วอยากจะลองเปลี่ยนแบบ มีวิธีการบิดตัวหรืออยากเล่นท่าอะไรที่แบบคิดเองได้อะไรเงี้ยฮะก็ลองลอง
อ๋อ
จะอาจจะ create แนวนี้จะถม จะถมแนวนั้นดู
โอ้พี่เดียจะปั่นให้ดูว่า ลายประมาณไหน แล้วเดี๋ยวผมวิ่งตามพี่ เขาปั่นอะลายไหนเนี่ยลายนี้ครับลายนู้นนะพี่
ลาย ถุงเท้าไม่ใส่
เด็กๆดูพี่เด็กๆดู เดี๋ยว นำโปรตู โอ้ยต้องเบรกกันล้น โอ้ย โอ้ย เออมันมันมันรีดมันรีดแคบถ้า ถ้าเยอะหน่อยเนี่ย
มองเยอะๆต้องมองเยอะ
ถ้าลงไม่พอนี่ปิ้นเลย
ๆสองรอบติดเลยไหมจะรู้ว่ามัน รถเหนื่อยขนาดไหน
ใช่ครับเจครับไปเลยครับ
เลย
โอ้โห โอ้โหโคตรเร็วเลย โอ้โหล้น โอ้โห นั่นไง โอ้พี่โคตรฟิตอ่ะ โอ้ โอ้โห รอบครึ่งก็หมดแล้วพี่
อ่ะเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก มาก
ครั้งแรกผมรอบเดียวครั้งสองรอบ
โอ้โห
เป็นไง <laughs> นะ
มันไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยมาก
แต่ถ้าเกิด
เหนื่อยไหม
ไม่ต้องเน้นเร็วอ่ะคือเราแค่นิ่งๆไหลๆลื่นๆมันก็เออมันก็อยู่ได้แต่ว่ามันมันเราต้องเติม
ตาม
มันไม่มัน เฮ้ยก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนมึงสองร้อยโลจะผ่านแล้วมึงแค่นี้
มันไม่เหมือนกันพี่มัน
เออแต่ไม่เหมือนกัน
ไอ้นั้นมันเรื่อยๆอันนี้มันระเบิดตุ้มทีเดียว
ได้ไม่เหมือนกัน
ไอ้นั้นแบบเรื่อยๆ
ไปเดี๋ยวพาดูวอลไลท์
โอเคพี่ ครับ
ต่อเป้า
ได้หมดพี่ โอ้ แผนได้ขี่ถูก
ขวาสุด ขึ้น wall ride ซ้ายขวา
ขวาสามลูก
แล้ว drop อ่า
สามลูก แล้วก็
wall ride
ขวาอะไรเลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายแล้ว
เลี้ยวขวา
drop
เว้ย โอ้ย โอ้โห
เลยเลย
เร็วไม่พอ
นะ
หลังเคาะหน่อย
เฮ้ยโหมึงเพิ่งครั้งแรก
โอ้มันพี่
นะ
มันมัน
เฮ้ยเรามีถามว่ามันนี่เฮ้ยเหนื่อยไหม
โอ้พี่ เอากลับไงทางนู้นเหรอพี่
ฮะ
พี่กลับย้อน
ได้หมด
กลับไหนอะได้หมดใช่ไหม
นี่ดีกว่า
โคตรเหนื่อยครับโคตรมันเลย ครับพี่ เขาปาดได้เขาปาดได้ เจ๊ยัง อย่างพี่แค่แค่นี้ก็ หมดแล้ว โอ้โห พี่ขี้เนี่ยโคตรเหนื่อยเลย โอ้
ใจจะหลุดออกมา
เหนื่อย
มันเหมือน
ปากคนดัง
มันรีดปุ้มออกมาเหมือนเหมือนขี่โฟคอร์สอ่ะ
อยากปากคนดังหมด
เหมือน เหมือนขี่
วันนั้นไอแอด
เลสซิ่งอ่ะ
เลือกแอดไหม
เนี่ยรู้จักครับ
ไอแอดมา รอบสี่ แม่จะหลุดซ้าย รอบห้า มันจะทิ่มขวา
แขนอ่อนแขนหมดแรง
หมด ไหนแอดฟิตฟิตนะ
ฟิตอันนั้นโคตรฟิตเลยครับ
นะแม่งรอบสี่แม่งพลิกแม่จะซ้ายจะลงซ้ายรอบห้าแม่จะพลิกขวา
มี พี่ แกคิดว่าเป็นทางการเปิดเมื่อไหร่พี่
เออน่าจะเป็นปลายเดือนหน้าครับ
อื
ไปเดือนหน้า
มก็ตอนนี้ก็เก็บเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียด
ก็ยังเลยครับ สนามเกือบเกือบโอเคแล้วครับแต่ทีนี้เหลือแต่พวกร้านร้านอาหารร้านกาแฟห้องน้ำ
อืม ก็จะลงจะลงพวก
จะลงตรงนี้เลยครับ
ร้านอ๋ออ๋อโซนนั้นสะดวกดีอ๋อ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังจะต่อสปอตไลท์ให้ขับตอนกลางคืนได้
อืม
ไฮไลท์ของที่นี่คือต้นไม้ครับ ดูสิครับ
ใช่พี่
มันมัน feel เหมือนต่างประเทศเลย คือโดดโดดแล้วเจอต้นไม้แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ย
ใช่พี่ สวย
เราพยายามจะหลบสายไฟให้หมด เวลาติดตั้งเนี่ยฮะ
อ๋อ
เราก็จะไม่ให้เห็นสายไฟมากที่สุด เพราะว่าเวลาถ่ายรูปมันจะเหมือนขับในป่า
อันน่าเป็นพี่เดียนะฮะ โอ้โห โอ้มัน mix ได้จริง มัน mix ได้จริงโอ้โห โน่นพี่มันไม่เหนื่อยเลย โอ้ย
ถ้าเข้าสนามเราต้องใส่หมวกนะครับ แล้วก็ควรที่จะมี protection หน่อย
นี่ครับอุปกรณ์ต้องพร้อมหมวกน็อกรองเท้าครับสนับศอกครับ
แบบนี้ไม่เอาครับ